ฟันกิ่งต้นตาลให้มันโต ถ้าเราไม่ฟันกิ่งมันก็ไม่โต แต่มันมีแตนด้วยฟันไม่ได้ดี ต้นตาลมีประโยชน์หลายอย่างนะ ลูกอ่อนก็กินได้ลูกสุกก็ไปทำขนมก็ได้ เปลือกมันหอมๆ ทำน้ำตาลก็ได้ดอกตาล ทำน้ำตาล ต้นมันเขาทำเรือคนแต่ก่อนเขาทำเรือ ทำเรืออีโปง ใบมันก็มุงหลังคาได้ เอาไปห่อขนมก็ได้ ไปเอาไปทำ รูปนกห้อยตามงานต่างๆก็ได้ ตาลสารพัดประโยชน์